พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ปั่นโปร้านที่สองครับร้านนี้เป็นอาหารไทยบ้างครับชื่อว่า Anya Authentic Thai Cuisine นะครับตั้งอยู่ที่ถนนบำรุงเมืองครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราบอกว่ามาจากรายการเราครับรับส่วนลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ครับผม
โปรโมชั่นหลักของทางร้านครับ กดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Anya Authentic Thai Cuisine ครับ รับฟรีทันที น้ำตะไคร้ใบเตย และขนมสัมปันนีไปเลยจ้า Anya Authentic Thai Cuisine ครับ กับการรวบรวมเมนูอาหารทั้งคาวและหวานครับ ที่หาทานได้ยากมาจัดเสิร์ฟให้ทุกคนได้ลิ้มลอง และยังคงรสชาติเอกลักษณ์แบบไทยแท้ มาเริ่มต้นลิ้มรสความอร่อยกันที่เมนูข้าวแช่เล็กครับเมนูทรงโปรดของรัชกาลที่ ห้า นะฮะ นิยมทานในหน้าร้อนครับ เพิ่มความสดชื่นที่ประกอบไปด้วย ข้าวหอมมะลิอบควันเทียนปลากระเบนผัดหวาน ลูกกะปิ หอมยัดไส้ปลากระเบน หมูฝอย หัวไชโป๊ผัดหวาน
พริกหยวกยัดไส้หมูสับห่อไข่
เก้ามงคล เมนูที่จัดเสิร์ฟของมงคลถึง เก้า อย่าง มีกรอบอัญญา หมาห่อช้อนทอง หมูสโรง กระทงทอง ช่อม่วง ลาเตียงถุงทอง กุ้งห่มสบาย จีบนกยูง น้ำพริกมะม่วงปลาสลิดฟูครับ เมนูต้นตำรับไทยพื้นบ้านครับ เสิร์ฟมาคู่กับผักสด แกงลันจวนเนื้อน่องลายครับ เนื้อน่องลายคุณภาพดีที่ผ่านการเคี่ยวกับสมุนไพรไทย ปรุงด้วยสูตรลับเฉพาะครับทำให้เมนูแกงที่หอมลันจวน เกินห้ามใจนั่นเอง เมนูหมูสามชั้น ผัดกะปิสตอครับ ใครได้ลิ้มลองแล้วก็ต้องติดใจ ดาวล้อมเดือนอัญญาครับ หรือเมนูขนมโคครับ ขนมโบราณจากภาคใต้ ตัวแป้งเนี่ยก็จะนุ่มๆนะฮะ ไส้มะพร้าวที่กลมกล่อมครับ และน้ำกะทิที่หอมมันครับ ต้องสั่งเลยนะครับ ต่อด้วยไอศกรีมข้าวเหนียวเปียกดำกะทิอัญชัน ข้าวเหนียวเปียกดำครับ ที่มีความหนุบหนับฮะ ราดมาด้วยน้ำกะทิรสเข้มข้น on top ด้วยอัญชันสูตรพิเศษครับ ทานทุกอย่างด้วยกันแล้วบอกได้เลยนะฮะว่าฟินไม่ไหวครับผม
ไปอุดหนุนเขากันครับกับร้าน Anya Authentic Thai Cuisine นะครับถนนบำรุงเมืองครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเขาจัดส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย